ไปเลยเด้อ ปกติมันก็แหบอยู่แล้ว มันแหงไงก็เก่าปะเนี่ย เสียงน่าร้องหมอลำมากเลยบางคนบอกนะคะ ขอบคุณแดนเซอร์ชายสุดหล่อด้วยวันนี้ เสียจังใดต้องใส่ดีกรีเป็นหมู่เพราะหัวใจเคยคู่ย้อนมาผู้บ่าวแล้วเขาเท วักใจให้เขาเหยียบจนมุนดอกเอเล ที่จนใจพังเพได้เทเราลงคอ แต่มาวันนี้ก็เอินสตรีขี้เมากระสร้างทองมองเงินเขาเราเฮากระซื้อกินเอง แสงสองสุราหรือต้องไปหาเฮาสิยกเองเมาแล้วก็มักเสียงเพลงไปสอดอยู่หน้าเวทีหมอลำเว้นกรรมไผนอสิได้ละไปเป็นพันรักยาลูกหลังผู้ข้ามายามมาเอา บ่มักแน่บ่ตาหักกะดอถึงสิขี้เหล้ามาไว้โลถึงคอยสิเมาแต่คอยบ่เคยอายใจ ขอบคุณนะคะ ขยับมาใกล้ๆได้นะคะอยู่ไกลจังเลยย้ำมาไกลๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อจะได้อบอุ่นนะคะ เสียงตอนนี้เหมือนจะว่าเหมือนว่าต้องการน้ำผึ้งมะนาวนะคะ อยู่ใส่โน้น้ำผึ้งมะนาวเนาะ แต่มาวันนี้คนเอิญสตรีขี้เมากะสร้างของต้องเงินเขาเราเฮากะซื้อกินเองอะไรคะ แสงโสสุราหรือต้องเป็นหาเฮาสิยกเองเมาแล้วก็มักเสียงเพลงไปสอดอยู่หน้าเวทีหมอลำเว้นกรรมไผนอสิได้ละไปเป็นพันรักยาลูกหลังผู้ข้ามายามมาเอา บ่มักแน่บ่ตาหักก็ดอถึงสิขี้เหล้ามาไปโลถึงคอยสิเมาแต่คอยบ่เคยอายใจ บ่มักแน่บ่ตาหักก็ดอถึงสิขี้เหล้ามาไปโลถึงคอยสิเมาแต่คอยบ่เคยอายใจ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงด้วยนะคะ ฟังเสียงเพลงเพราะๆจากน้องอาชุติมาในช่วงนี้เด้อ ขอบคุณ ขอบคุณแฟนคลับด้วยเดินมาให้กำลังใจบ่อยมากนะคะ เสื้อลายเสื้อลาย อ๋อมีหนุ่มมาให้กำลังใจด้วยนะคะเนี่ย ผู้บ่าวได้หนิผู้บ่าว มากับใครคะ แม่อยู่ใสครับ จองได้ไหม พี่อาร์มจองได้ไหมครับเนี่ย ว้าอายแล้วคือรอแท้ โอเค เอาวันนี้ใครอยากถ่ายรูปด้านนี้มีใครอยากถ่ายกับน้องอาร์มไหมคะ มีใครไหมคะมีใครอยากถ่ายไหมคะถ่ายใกล้ๆก็ได้นะ จะได้ชัดๆนะคะพี่ๆค่ะ